สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ภารกิจบ้านสวนเรายังไม่เสร็จคลิปนี้เป็นคลิปที่2นะคะ เดี๋ยวจะพา เอลีนไปเอาอะไรนะลูก
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเหรอ
อุ้มได้ไหมอ่ะ
อุ้มไปไหน
จักรจี้
โอ้ยร้านก็ต้องอุ้ม กล้องก็ต้องถือ
อันนี้คือได้แล้วนะครับ
ไม่มีน้ำผึ้งลูกลังเปล่าค่ะ นี่ทุกคนอุ้ยรังใหญ่อยู่นี่
นี่หัวน้ำหวานมันเป็นอย่างนี้
ไหน
เอาเข้าไปใกล้ๆนี่ เห็นไหม
อ๋อ เราไม่ได้รังแกเขานะทุกคนมันคืออาหาร
ครับ
มันมีหนามอ่ะ ได้แล้วจ้า เข้าป่าเข้าสวน ถือไหม เอา ถือ กระมังเนี่ย
นะโบอันนี้ตัวอะไร
หวานอยู่
แมงมุมครับ
แมงมุมอะไรอ่ะ
อย่าพึ่งนะโบคุยกับชาวเน็ตก่อน
ใช่
ขอคุยกับชาวเน็ตก่อนได้ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าจะได้เยอะแค่ไหน จากที่เราเอาปลาคลิปแรกใช่ไหม จากที่เราไปตกปลาคลิปแรก คลิปนี้เราจะไปทำอะไรคะคุณเชฟ ทำอะไรคะ
เอาผึ้งน้อย
จะไปเอาผึ้งหรือนิ่ม
นิ่ม
เขาเรียกนิ่มนะคะ ทุกคนรังนิ่ม เดี๋ยวจะพา เอลีนไปเอาอะไรนะลูก
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเหรอ
ครั้งที่แล้วเยิ้มโดยดูครั้งนี้จะเยอะอีกไหม
เยอะไหม อร่อยไหม หวานไหมครั้งที่แล้วหวานฉ่ำไหม
หวาน มากๆ
หวานมากๆเหรอคะ
แต่ครั้งนี้จะหวานอีกหรือเปล่านะ
เราต้องเตรียมวิ่งนะอ้วน ไปเดินดีๆนะ
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวโดนแทงเหรอ
เอาตัวถ้าตัวเข้ามาเราก็ต้องวิ่งไงคะ
แล้วตัวต่อคืออะไร
ตัวต่อ
อุ้ม หน่อยได้ไหมอุ้
อุ้มไปไหน
มได้ไหมอ่ะ
อุ้มไปไหน
จักรจี้
เอามาจัน
อุ้มได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ขี่หลังมา ขี่หลังได้ไหม
ฮะได้
เอาก่อนหลัง
<laughs> สนุกกว่าครั้งนี้
อยู่ไหนอะ
ไอ้ต้องเกาะนะโบไม่ต้องโอ้
เกาะไว้นะนะโบไม่ได้จับคนนะ
รองเท้าจะหลุด
ตรงไหน โอ้ยร้านก็ต้องอุ้ม กล้องก็ต้องถือ
โอ้เจ็บ
เอาเข้าไอ้นี่ได้ไหม
ตา ได้
โอเค เอาข้างนี้
ก็มันเท้ามันจะกระจี้มากๆเลย
ยันลง
มันเหมือนมีอะไรมาแตงเท้าอยู่เวลา ก็พอมองดูที่พื้นคือหญ้าเพียบ
ไหนอะ
นี่เดินมาทางนี้
ใจโอ้
เอาลินยืนยอตรงนี้ อย่าเพิ่งเดินไป
ไม่เดินมาได้เดินมาได้
ยืนยอไปเลย
ยืนยอ
ไม่เป็นไรเดินมาดูตรงนี้
ไหน
เอลีมาดูนี่
อ๋อ ลินมาดู
มาดูรังผึ้งใกล้ๆเร็วๆนี่เข้ามาใกล้ๆเลย
เห็นแล้วทุกคน
ไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรอยู่แล้ว
นี่เห็นไหม ปึ๊บ
มองเห็นไหม
เห็นตะง่าไม้ท่านผู้ชมบอกเห็นตะง่าไม้
แล้ววอร์มเอาไปเลิก
นี่ทุกคนเห็นไหม นี่
นี่
นี่แหละนี่แหละ
แบบในที่
เห็นไหม
ไหน
นี่
น่าจะมีน้ำอยู่นะ
นี่
โม
ไหน
นี่
คิดว่า
นี่
โอ้เห็นแล้วเพิ่งเยอะมาก
โอเค
ถอยแบบนี้
นะโบ
ถอยจ้า
ถอย
อันนี้เอาล่อผึ้งได้ไหมอ่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลยดอกอะไรลูกเดซี่เหรอ
ใช่
มันดอกเดซี่เลยค่ะ
ก็จะคือดอกเดซี่นั่นแหละ
ต้องถอยไกลๆใช่ไหม เอลินมานี่ลูก
เอาอันนี้ล่อผึ้งผึ้งมันกินน้ำหวานจากดอกนี้
มาเรามารออยู่ตรงนี้
นะโบ
ค่ะ
มันเอาน้ำหวานจากดอกนี้ผึ้งนี่แหละ นะโบมันที่มันผึ้งมันเอาจากอันนี้แหละ
อ๋อมีน้ำหวานด้วยเหรอคะ
ขอดูหน่อยน้ำหวาน
มี ไม่มี <laughs> ไปชิมอะไรล่ะ
ยังไง
จ้ะ สาวสวยกระดอกไม้เหรอ ไปเก็บมาจากไหนเอามาให้ดับโบด้วยสิ
เย่เย่
นั่นไงนั่นน่ะสองดอกนะเห็นไหมน่ะ
เอาไปให้นะโบใช่ไหมคะ
ให้ดับโบด้วยสิ
ยากมาก
ยากมากนี่ไงลูกใกล้ๆนี่นี่นี่ นี่ใกล้ๆนี่ เก็บดอกไม้
นะโบ
ว้าวสวยจังเลย
นะโบอันนี้ของหนู
ขอบคุณค่ะติดหัวได้ไหม
ได้
เหน็บผม สวย
มันบินบึ่งๆแล้วนี่
บินแล้ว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  เพื่อนเอาเข้าไปใกล้ได้ไหมเขาไม่กล้าเข้าไป
นะโบอุ้มหนูไว้ก่อน เตรียมวิ่งนะ
มันไม่ต่อยใช่ปะ ต่อยอยู่ใช่ไหมลีนใกล้ๆ ลีนมาอยู่ตรงนี้
จ้า มันเริ่มออกมาหรือยัง
เริ่มแล้วบินแล้ว
มันบินแล้ว
บินแล้วบินแล้ว บินไล่นะวอร์มแล้ว ลินยืนอยู่ตรงนี้ไม่ต้องมากับนะโบนะแป๊บนึง
Hey,
อูดแล้วคุณผู้ชมอูดแล้วครับ บินวุ่นวุ่นเลย พี่บอม
ตัดยาก
ยากเหรอ ไม่ใช่รังล้างมันเหรออุ้ยบินเต็มหัวเลย เอลี่หลบนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ตั้งกล้องให้นะบอมก่อน นะบอมจะพาหนูวิ่งแล้วนะบอมจะพาวิ่งแล้ว ไปลินไป
โอ้ อันนี้คือได้แล้วนะครับ อ่ะ แต่ว่าเป็นเหมือนเป็นรังเก่ามันไม่ค่อยมีน้ำผึ้งสักเท่าไหร่ เป็นรังเก่า ไม่ค่อยมีน้ำผึ้งแล้วแต่ว่ามีแต่ลูกอ่อนมัน
อ้าวเปล่าไม่ได้น้ำผึ้งจ้อย
มันออก
ไม่มีน้ำผึ้งลูกรังเปล่าค่ะ
โอ้รังเก่าเหรอ
ใช่จ้า
มี แต่ลูกมัน
มีแต่ลูกมัน
ตายไหม
ตัวขาวๆอ่ะเหรอ
ใช่
โอ้
น้ำผึ้งไม่มีเดี๋ยวไปต้องไปเอาบ้านรังที่อยู่ใกล้ๆบ้าน
รังร้างไปต่อไป
ภารกิจนี้ ภารกิจวันนี้ไม่สำเร็จ
เดี๋ยวไป
ต้องไปหาเรื่องต่อไปถึงจะสำเร็จ แล้ว
ฟาวจ้า
ภารกิจวันนี้ไม่สำเร็จใช่ไหม
Fail
ใช่
ไม่ใช่ฟาว fail
ภารกิจวันนี้ไม่สำเร็จเดี๋ยวเราไปดูอีกรังหนึ่งนะลูกนะ
โอ้
เอลินไม่ได้กินน้ำผึ้งเลยนะวอม
นะโบ
ใช่ไหม
ไม่ได้กิน
บอได้กินต่ำ
โบแม่จะได้กิน
ไป
ไปกันต่อ
ไปไปวิ่งไป
วิ่ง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 
ชอบทำกิจกรรมค่ะทุกคนเด็กบ้านนี้ อุ้ยตอนนี้ต้นสนอะสูงมาก เร็ว น้ำ ไป เขารอกันอยู่เขาไม่ได้ไปก่อนซะหน่อย
ก็นั่นไงเดินไปตั้งไกล
เอาก็น้าบัวรอถ่ายน้องดูได้ไง น้องใส่รองเท้าอยู่
ก็เปลี่ยนคู่ไง
ไป <laughs> ขี้บ่นจังเลย ขี้บ่น
ว้ายมดแดง
ใครขี้บ่นยกมือขึ้นนี่ ใครขี้บ่นยกมือขึ้นนี่
แล้วโบขอเก็บ
อุ้ยดอกไม้หญ้าไว้บูชาพระหรือเปล่าเอาดอกเดียวพอนะ ดอกเดียวพอ
ย่าเคยพาหนูเก็บอยู่อันนี้ถือก่อนมันจะเหี่ยวแล้ว อีย่า
เอาเลยนะบัวจะไปถ่ายน้ำผึ้งนี่
ไม่
เอาไป
ไปกันต่อ
เอาไหมเนี่ยอันเนี้ยดอกเนี้ย
ไม่เอาแล้วเอาดอกนี้
ทิ้งแล้ว อีหลาหน่อย
ทิ้งเลย
อีหลาหน่อยเอานะบัวไม่ต้องเข้าไปนะกับป๊าป๊ากับน้าวอมรออยู่กับพี่เทนนะ
อันนี้เอาไปสบายกันเลย
ล้างอยู่บ่ โอ้ทุกคนต้นปาล์ม นี่สวนปาล์มนะคะ ฝั่งนี้มีไหมคะ มุดก่อน
เอารอดูตรงนั้นเด้อไม่ต้องเข้ามานะ
มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆมันไม่เป็นไรหรอกมาดูใกล้ๆ
แต่ว่าไม่เป็นไรอ่ะอันนี้รังต่อไป ขอดูหน่อยนะ
รังนิ่มไม่ใช่รังต่อ
รังนิ่มไป นี่ทุกคนอุ้ยรังใหญ่อยู่นี่
นี่หัวน้ำหวานมันเป็นอย่างนี้
ไหน
เอาเข้าไปใกล้ๆนี่ เห็นไหม
อ๋อ
เหลือง
โอเคโอเคโอเค ไปจัดการเลย จะรออยู่ตรงนี้
ถือหน่อย
ถ้าไล่อย่างสิมันสิไปมันบ่
อืม
แต่มันไม่ต่อยใช่ไหมอันเนี้ย
อืม
มันต่อยอ๋อไม่ให้พูดโอเค
อืม
เราต้องลมควันด้วยมะพร้าวใช่ไหม กะลามะพร้าว
ใช่มันจะได้ไม่ตายไง
จะได้ไม่ตาย
ลมแค่ควัน
เออยังมีหัวน้ำหวานอยู่นะทุกคนแต่ระวังเด้อระวังอันหนามวะ หนามอันเนี้ย แตกรังแล้วบ่ต้องถอยไกลๆระวังหนามปาล์มนะ เขาเป็นนักล่ามากทุกคนเขามารอบนี้ โบอยากเข้าใกล้ๆจังเลย
มาที่หลัง
โบไม่กล้าเข้าไป อยากให้คุณผู้ชมดู เราไม่ได้รังแกเขานะทุกคนมันคืออาหาร ใช่ไหม
อือฮึ
โอ้โหพี่วอมทุกคนเห็นจังหวะเมื่อกี้ป่ะ ถอยก่อน ถอยก่อนนะคะ ถ้าทำอย่างนั้นเขาจะเมาใช่ไหม
มันก็จะหนีควันออกไป
อ๋อหนีไปไหนอ่ะ ระวังหนามปาล์มเด้อ ทุกคนดูดิบินตรงนี้บินว่อนเลย คนเห็นปะ ย้อนแสงนิดนึง โอ้เขาบินขึ้นไปเกาะตรง
เอ้า
กิ่งปาล์มอ่ะทุกคนเอาตกเหรอ ได้แล้ว
เห็นไหม นิดเดียว
นิดหน่อย
จับหน่อย
จับไหน
จับนี่ ไม่ต้อง จับ
โอ้เสียงวือๆอยู่นะ
จับ
มันมีหนามอ่ะ เออทำอย่างนั้นแหละ ทุกคนเสียงวือๆมากดูดิ ผมขอลาถอยอีกหนึ่งก้าว ได้แล้วจ้า เข้าป่าเข้าสวน ได้แล้วครับ ร้านก็รอคอยซะเหลือเกิน นี่ ใช่เหรอ ไหน มีน้ำหวานเหรอ
มีน้อยเดียว
รังจะล้างหมดแล้วทุกคน คือมันเยอะมากในสวนนะต้องเดินหาดีๆอ่ะ เอาน้องไปไหนแล้วลูก
น้องกลับไปแล้วบอก
ถือไหม เอา ถือ ถือกระมังเลย
เขาดูไหน
เอาถือ
โอ้น้องกลับไปเล่นขี้ตมแล้ว
น่ากลัว
ไม่น่ากลัวหรอก
หล่อน
คือในสวนอ่ะ น่าจะมีเยอะ แล้วเขาก็จะย้ายรังไปเรื่อยๆบอกว่า นี่นะคะทุกคนอันนี้จะติดขี้เถ้าตรงที่พี่วอม
ระวังตัวมันนะ
อันนั้น อุ๊ย
จะไปเด้อไอ้นี่กูไม่ตามไม่ชอบนี่
ติดน้ำมันด้วย
อันนี้
อะไร
มีน้อยเดียว
สไป
มีแค่นี้เอง
นะโบอันนี้คือตัวอะไรอะ
นี่ดูดูดู
สไปเดอร์ลีนี่
มัน
นะโบอันนี้คือตัว
บันเดอร์แมน
โอ
อะไร
้
นะโบตัวอะไรเนี่ย
ย้อยเลย
เนี่ยตัวอะไร
ไป
แมงมุมคำบ้า
แต่ว่าหวานหวานนะ
ไป
นะโบอันนี้ตัวอะไร
หวานอยู่
แมงมุมครับ
แมงมุมอะไรอ่ะ
อย่าพึ่งนะโบคุยกับชาวเน็ตก่อน
ใช่
ขอคุยกับชาวเน็ตก่อนได้ไหมคะ
เอาอะไรเนี่ย
นี่
หมาขาเดียว
เป็นตุงๆแค่ตรงเนี้ย
หมาพันขา
นั่นแหละ เมื่อกี้ที่มันตกลงไปก็คือเป็นรังเปล่าใช่ไหมที่มันขาดออกไป
มีลูก
มีลูกมันเหรอ
ใช่ยังไงผลประกอบการ
ผลประกอบการก็คือได้แค่นี้เท่าที่ทุกคนดูนั่นแหละ ลองไปขูดดูแลพอได้ชิมว่าเป็นรสหวานแค่นั้น นอกนั้นก็จะเป็นแบบว่า
เดี๋ยวเอาไปย่าง
เป็นตัวอ่อนเขาทุกคนน่าจะเอาไปย่าง พี่วอมบอกนี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตัวอ่อนน้อยๆสองรัง
ไปย่างใบตอง
จะไปย่างไปตองดู แต่ก็จะมีตัวอยู่นะตัวอ่อนขาวๆข้างในทุกคนเห็นไหม นั่นแหละ อ่ะ สำหรับคลิปนี้โบก็จะขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะคะ ก็จะกลับบ้านสวนมาซัน จะกลับกรุงเทพแล้ว เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่แบบว่า ได้ทำอะไรหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
ใช่
ได้มาฟิชชิ่ง ได้มาตกปลา ได้มา
ตีผึ้ง
เอาน้ำผึ้ง รังนิ่มไหมทุกคน ไม่ใช่รังผึ้งมันอันเดียวกันไหม
ไม่
ไม่ใช่อันเดียวกันใช่ไหม
ผึ้งเล็กแหละผึ้งเล็ก
ผึ้งเล็ก ผึ้งอันนี้เขาจะไม่ค่อยต่อยใช่ไหม
ไม่ต่อย
นั่นแหละ อ่ะ สำหรับคลิปหน้าโบจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าไปทำอะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคนช่วงนี้ยอดวิวน้อยมาก ทุกคนช่วยเข้ามาปั่นวิว ช่วยเข้ามาดู แล้วก็กดไลค์ กด Subscribe ให้โบด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อุ๊ย มันต่อยอ่ะ
ไหน
บ๊ายบาย